โรยพริกขั่วหอมๆ นี่ ใส่น้ำซุปมันสิคักขนาดเลยนะ เด็ดคัก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันนำมื้อนี้ มื้อนี้วันนี้เป็นต้มส้มปลาดุกนาใส่ใบมะขามอ่อนครับผม คุยแจ่วพริกขั่วหอมๆ ซดน้ำโกกๆ คักขนาดครับพี่น้องครับ นี่ทีเด็ดครับ โรยพริกขั่วหอมๆ นี่ ใส่น้ำซุปมันสิคักขนาดเลยนะ บอกได้เลยว่าสุดๆ ครับผม มาพี่น้องแซ่บๆ กันครับ แจ่ว อันนี้บ่าววันหัวแต่เฮ็ดแล้วใหม่ๆ แจ่วพริกผงครับผม เฮ็ดง่ายๆ นี่แหละ ทั้งหอมทั้งจี๊ดจ๊าด มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน แจ่วแกนโพด เด็ดคัก กินเลยแซ่บมันนั่นนะครับเนาะ พี่น้องขอมาก็จัดให้ครับผม จักโบก ป๊าด บอกได้เลยว่า สุดๆ ครับผม <coughs> มา ลองฟังสายดู ที่หนึ่งครับพี่น้องครับ มันเป็นตัวน้อยๆ นี่ ตัวใหญ่ดิ เบิ่งยังตัวน้อย มักอยู่แกงใส่บักเล่น เอา เอาแบบส้มลุยๆ หยอดน้ำปลาร้านี่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ใส่น้ำปลาร้านำเด้ แต่หั้งสิใส่เน้นเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมื้อนี้ครับ เนี่ย คุยแจ่วแล้ว เนี่ย เห็นบ่ มันปาท่องโก๋เด้ บ่มีก้าง มีก้างนี่ครับ นี่ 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 แซ่บๆ โลด ลืมแจ่วบองพี่น้อง แจ่วบองก็มี แซ่บ ครับ แซ่บครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าบ่าววันยังมักอะครับผม แต่มื้อนี้มีไส้แบบ ไส้ใหญ่นะพี่น้องนะ ไส้แบบ 3 โตครึ่งโล เกือบ 4 โตครึ่งโลประมาณนี้นะครับนะ มันเป็นน้อยๆ นี่ นี่ ใหญ่ดีนี่ กินแบบสะใจอีหลีครับ อันนี้แม่บ้านจัดอีกครับ กลับมายามมื้อแลงครับ <laughs> ถืกใจเพิ่นคักเพิ่นมักครับ เมนูนี้ครับผม เอา ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้บ่าววันนำนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตาม มาเป็นกำลังแรงใจให้กันหลายๆ ครับพี่น้องครับ เฮ้ย เบิ่งแล้วก็จัดนะครับ สิได้แซ่บๆ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าก็ได้ หรือต้มส้มปลาดุกนาใส่ใบบักขามอ่อนก็ได้ครับผม เอามันสไตล์คล้ายกันแหละพี่น้อง แต่เฮาก็กินแล้วแต่คนมักเนาะ คุยแจ่ว ซดน้ำโกกๆ ปาด คักแน่ครับพี่น้อง บ่ต้องลอกเลียนแบบนะ กินแบบว่า <laughs> เอาแล้วแต่ความถนัดไปถนัดมันพี่น้องครับผม เอา จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้วันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ